สวัสดีครับ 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 ตาอี๊ดพาเที่ยวครับ วันนี้จะพามาเดินชมตลาดนัดหนองหัวฟานวันศุกร์ครับ สินค้าเราเยอะแยะมากมายเลยครับผม ไปครับจะพาไปดูครับ ครับผม สินค้าเยอะแยะมากมายครับ นี่สไลเดอร์กำลังลงครับ สไลเดอร์กำลังลง อีทพาเที่ยว หลังขายของหนึ่งเด้อ แล้วถ่ายคลิปก่อน ตรงนี้จะเป็นด้าน gift shop ครับ ของยางมัดผมครับหมวกหมึก ถุงมือถุงเท้าครับ ด้านแมท ตรงนี้ก็เป็นด้านเสื้อผ้าคนเฒ่าครับ สวัสดีครับพี่
ครับ
ครับเสื้อผ้าคนเฒ่าครับ
ขายวัยรุ่นก็มี แต่คนเฒ่าไง
ครับ <laughs> ว่าแล้วต้องว่าไกลอยู่ใกล้ไม่ได้เดี๋ยวแกจะเครียด ฝั่งนี้จะเป็นด้านหมูปิ้งครับ ปิ้งสุกยัง
ยังค่ะกำลังจะ
ข้าวเหนียวหมูปิ้งครับ5 บาท อย่าลืมนะครับมีโอกาสวันนี้ตลาดนัดหนองหัวฟานวันศุกร์ครับ
ไม้ใหญ่ๆเลยค่ะ
ไม้ละ5 บาทครับ หุยห้วนครับร้อนจวด
คนเฒ่าไม่ถ่ายเด็ก
ถ่ายแล้วจักจีนี่ ถ่ายบ่อยก็เดี๋ยวก็เชียดกันอีก ฟัง ครับขนมจีนครับ โอ้มาหลายเถอะเราพอขายนี่
พอขาย
เนาะ
พอขาย
4 5 3 4กระจาดใหญ่ๆครับ น้ำยาอะไรจ๊ะ
กะทิไก่ค่ะ
ครับ
อร่อยอร่อย
โอ้ดูว่าน่ากินเลยครับ
นัวนัวนัว
ครับมานะครับวันศุกร์ครับหนองหัวฟาน
แซ่บนัวนัว
นี่ลาบปู ผักกระเดาต้ม ครับผม
คนขายก็ขายนะคะ
ครับ
คนขายไม่ได้แจกฟรีนะคะ
โอ้ยเต็มหม้อปลาโลเลยครับลาบปู น่ากินมาก ตอนนี้ก็ไข่ครับไข่เป็ดไข่ไก่ ไก่ย่าง
อาตังอาตัง
โอ้ลืมมาให้เอาหมดเลยขอบคุณครับ <laughs> ไก่ย่างครับ
น้องเย็นที่ไปชกกับจานแกก่อนเด้อ
เลยนางไปเรียกเอาเลย ตัวทีอะนางแข็งดี แป้งปิ้ง ปลาร้าปลาจ่อมครับ ผู้ชายขายปลาร้า ครับ ปลาจ่อมกุ้งปลาจ่อมปลา
พออย่างไรค่ะ
เป็ดครับเป็ดพะโล้ หอยลวก หอยแมลงภู่ลวก ตรงนี้จะเป็นด้านไข่ครับ ไข่เป็ดไข่ไก่
แล้วเลยแม่ค้าน้ำไปได้ไงเนี่ย
ถ่ายแล้ว
เหรอ
ครับ
มานี่
กล้วยหอมกล้วยผักชี เต้าส่วน
ไหวถูกหนึ่ง
กล้วยบวชชี
กล้วยไม่ใช่ผักชี
<laughs> สิงคโปร์และช่องสิงคโปร์
เมืองนอกเมืองนอก
ถั่วดำ ดูแม่ค้าครับผมมีแต่ตาหวานๆฮัลโหล เอิ้นน่ะเอิ้นน่ะ สงสัยแดดไม่ค่อยร้อนเลยตาหวานวันนี้ ครับ <laughs> ขึ้นตา <laughs> ฝั่งนี้จะเป็นโดนัทเจ้าเก่าครับ กำลังลงครับ แยมโลเค้กโล
มีทุกอย่างครับ
ครับมีทุกอย่างครับวันนี้ เป็นไม้ก็มี ครับ ฝั่งนี้ก็แป้งปิ้งเจ้าเก่า มะพร้าวเผา โอ้
ข้าวหวาน
ข้าวหวาน ฝั่งนี้ก็ไก่สดครับพี่สวัสดีครับพี่แมนยูเปล่าเนี่ย แมนยูเปล่า
ฮะ
แมนยูเหรอ
ครับ
เออ
อันนี้ยูเมน
ครับ มะพร้าวสดน้ำหอม
อันนี้มะพร้าวสดๆจ้ะน้ำหวานจ้ะ
ครับ ครับ
ผักสดๆจากไร่จ้ะ
สวัสดีจ้าเจ๊
จ้า
ครับ
ผักสดๆจากไร่จ้ะ
ครับนี่สดๆเลย
จ้า จ้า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 เห็นไหมเนี่ย
นี่น่ากินครับ
ผักสดบ้านเราไม่มีสาร
ครับ ครับ
มลพิษ
ครับ <laughs> ดูมะนาวด้วยเบ้ยนาตะอ่อนลูกใหญ่เลย
เบอเอ็มเบอเอ็ม
เข้าไปดูนะ YouTube
เออเออเออ
ตาอีทพาเที่ยว
โอ้ตาอีทพาเที่ยวนี่
ครับแล้วจะเห็นตัวเองเลย นี่ทางนี้คนสวยครับปลาทู3 เข่ง50นี่ครับ เขาไปดูเจ้าของจากที่ยัง
เล่นไม่เป็น
โอ้เขาไป YouTube ก็เห็นเลยพิมพ์เข้าไปเลย
เป็นคนรอสนะ
ข้าวต้มครับนี่คนหล่อ ดีครับผม
สวัสดีครับ
มีเมียยัง
ยังครับ
โอ้ หนางสารเนาะ ครับอยู่ไปเถอะครับกันนั่นอยู่ไปเลย เออ เออ ครับ อ้อยโอ้ว่าจะกินเลย นี่ไว้ให้ช่างคนก็มาขายได้เนาะ ครับ ถุงทลายยาย หวานไหม นี่เดี๋ยวมาซื้อ ข้าวต้มครับ ห่อหมก กระปูโอ้ แม่ก็ไปคุดกันไหนนี่นะปลาได้มากว่ะ
มาจ้าบันหมันจ้าบันหมัน
ไม่รู้ว่าครับ อ่างบ้านมันเลยนี่
ไม่ค่ะมัน
ขายไงครับขายเป็นโลไง
โลละ100 บาทค่ะ
โอ้ไม่แพงครับ สวัสดีจ้า โอ้ครับแม่ค้า กำลังกินสลัดอะไรจ้า ถั่วงอกมักฟิตบ่ ผักบ้านครับปลาร้าปลาจบ สวัสดีครับ
ดีค่ะ
ผักบัวยังไม่โรยเลย
ยังไม่โรย
ครับ ขนมมันเอ็นนางเล็ด
เนื้อแม่เนื้อแม่
สลัดครับอันนี้อะไรเจ้าของไปไหนนี่สลัดโล
ของหายแล้วไปเช็คค่านอกกล้อง
นี่ ออกไปเถอะนะ สวัสดีจ้า ยำจ้ายำโอ้ยน่ากินครับเนี่ยอย่าลืมนะครับตลาดนัดวันศุกร์ตอนเย็นครับ
มีทุกยำเลยค่ะ
มีทุกยำครับให้เลือก ฝั่งนี้จะเป็นเคปญี่ปุ่น ยังไม่ลงเลย
เล่นน้ำค่ะเล่นน้ำสงกราน <laughs> พักบ้านพักบ้าน
ฝั่งนี้ก็ ครับเนี่ยครับผักสดๆผักบ้าน โอ้น่ากิน
เห็นขายแต่วันอังคารวันศุกร์นี่วันแรกใช่ไหม
ครับวันแรกครับนัดแรก เนื้อวัวครับพี่หวัดดีครับ
ครับ
นี่ เนี่ยวานเนี่ยหมอเป็นลมนี่
เรา
เนื้อสดๆครับ
ได้คู่ชีวิตใหม่
<laughs> อย่าว่าจังสั้นทอ <laughs> แห้งอยู่ใกล้เตาอยู่นี่ <laughs> เนื้อต้มครับนี่ เครื่องในต้มน่ากิน ขนุน หมึกย่าง อย่าลืมนะครับมีโอกาสก็มานะครับวันศุกร์ตลาดนัดหนองหัวฟาน สินค้าเรามีเยอะแยะมากมายครับ ด้านขนมจีบ อ้าวเมื่อไหร่นี่เนี่ย ไม่ได้ทำมาเหรอ ไม่มีน้อยจังอ่ะ มันจะพอขายนี่ ฝั่งนี้จะเป็นด้านผักกาดขาวครับ แตงกวา สดๆครับเอาไก่ใหญ่ลังแล้วนี่ ตามลักอยู่ทางนี้อันนี้หมูครับหมูสดๆโลละ130
ชิมฟรีได้
ชิมฟรีได้โอ้เดี๋ยวกลับมาชิมด้วยกันนะ
เอาน้ำพริกมาดา ฉันจะได้ชิมด้วย
<laughs> อันนี้หูต้ม หูหมูต้มครับ สวัสดีครับเจ๊มาคนเดียวเลยครับไก่สดมาคนเดียวเลยครับเจ๊
ดูซะก่อนถืออะไรน่ะถืออะไรน่ะทักทายเขาน่ะถืออะไรน่ะ
เจ๊มาคนเดียวเนี่ยโอ้โห โอ้โหขอโทษครับขอโทษ <laughs> ไก่สดๆครับ ฝั่งนี้จะเป็นด้านปลาซิวหมกปลาซิวปิ้ง นี่ครับสดๆเลยหอมกลุ่นเลยครับ ปิ้งสดๆครับอย่าลืมนะครับตลาดนัดวันศุกร์ครับ สินค้ามีเยอะแยะเลยครับ ไข่ปลาปิ้ง กระปูอีกแกโลเท่าไรป่า80ว้ายถูกเนาะ ครับ สวัสดีครับ อะไรนี่วิชัยหอยทอดกระทะร้อน ครับผมวันศุกร์นะครับตลาดนัดหนองหัวฟาน โอ้ยน่ากินเนาะครับ40 บาทครับ น่ากินมาก เครื่องเคียงแม่ค้าใจดีครับ ครับฝั่งนี้จะเป็นอาหารทะเลครับ แม่ผมมือกับตัวใหญ่ไว้หรอ ครับตัวใหญ่ๆกุ้งสดๆครับ
เข้ามาได้เลย
อย่าลืมนะครับตลาดนัดวันศุกร์ครับ สวัสดีครับผม
ครับสวัสดีครับ
ถ่ายคลิปครับ ปลาทูยักษ์ ครับผมโอ้นู่นครับมันตึ๊บ
มันตึ๊บ
ตรงอย่างนั้นไหม
อันนี้ม้อยหวานหวาน
ครับ หวาน
จ่อย
หวานเจี๊ยบ
หวานเจี๊ยบ
10 บาทครับขวดมาเริ่มครับ ครับผมฝั่งนี้จะเป็นไส้กรอก ผักบ้าน น้องไอ้อุก
จ้า
น้องไอ้อุกมาเองเลย
จ้า
ครับ มีคันช้อนผักสลัดผักกาดคะน้ากวางตุ้ง บวบเหลี่ยมก็มี อย่าลืมนะครับผมตลาดนัดวันศุกร์ครับสินค้าเยอะแยะมากมายให้ โอ้พอจะลงเครื่องมาเนี่ย พรุ่งนี้ต้องเอาไป2โต๊ะเลยเด้อซูชิ อย่าให้หลวงพ่อมายืนรอ <laughs> เป็นบาปนะ <laughs> เออ เนี่ย สวัสดีจ้าแม่ ปลาทอดครับ กากหมูห่อหมกครับขนมห่อแม่ผมเอาอยู่เด้อ เดี๋ยวผมเดินก่อน ครับ มาถ่ายคลิปก่อนจ้าหนู จ้าจ้าจ้า สลับ เต้าหู้ครับ ปลา ต้องโกสเปนทอดครับ ตรงนี้จะเป็นต้มจืดแกงจืดครับสวัสดีครับ ครับ โอ้ลงกระถา สาธุขายดีๆเด้อขายดีๆขายดีๆ
เดี๋ยวไก่ออกก่อน
เร็วๆเร็วๆเร็วๆไก่สดมีหนูไหมวันนี้เอาหนูมาไหม
หนูไม่มีหนูไม่มี
มีแต่ไก่นี่
นี่ไก่ครับผม
โอ้ยเนาะ
เดี๋ยวอะไรให้จังงี้ดู
ครับ
เดี๋ยวให้จะขวดหน่อยตอน
ได้โอ้นี่ครับไก่สดครับ มีต้มไหมวันนี้ นี่ พ่อค้าไก่สดไก่ต้มครับ
ทางนี้ค่ะปลาร้าค่ะร้า
ครับปลามาอีกแล้วครับ
ค่ะผู้ชายขายปลาร้า
ไอ้หนุ่มขายปลา หอมกระเทียมพริกไทย
ค่ะผู้ชายขายปลาร้า
ครับผู้ชายขายปลาครับปลาป่นพริกผง มานะครับผมวันศุกร์ครับวันนี้ตลาดนัดวันศุกร์ครับ สินค้าเราเยอะแยะมากมายครับ ไลฟ์สดครับผมถ่ายคลิปถ่ายคลิป สวัสดีครับ เจ๊ มีกาด มี
กะละมังบานเกียรติเกียรติไปดูร้านให้
หลังอยู่ สวัสดีครับแตงโมหวานครับพี่
ดีครับ
มาคนเดียวนี่
คนเดียวป๋า
โอ้ไม่มีใครมาช่วยเลยนี่
กันครับ
นี่ แม่50 บาทกับลูกยังใหญ่เลยนี่ ต้อง ช่วยสองคนหามแล้ววันนี้ลูกขนาดนี้ ครับ ไม่พายโชว์เนาะ ครับ เฮียอันสวัสดีครับ
สวัสดีครับยังใหญ่คือเก่าครับวันนี้
โอ้ใหญ่เหมือนเดิม
ใหญ่หม้อร่องครับ
โอ้ยดูอ่ะ
ยังใหญ่ครับไม่มีไข่ครับมีแต่ขี้ครับ
ครับ แม่ <laughs> ดุกยักษ์ก็มีครับ
บ่แม่นทุกยักษ์ทุกวี
ดุก <laughs>
แกนะ
สวัสดีครับ ฝั่งนี้จะเป็นด้านยำปูม้า ตัวละ10 บาทครับ อ๋อน่ากินแล้วว่ะ สวัสดีครับ ถ่ายคลิปครับ ตาอี๊ดพาเที่ยวนะครับเข้าไปดูให้หน่อยกด YouTube เข้าไปเลย ยำปูม้าครับน่ากินมากครับ นี่25นี่ตัวละ10 บาท ผัดหมี่
ผัดไทยเรียก
ผัดไทยสวัสดีครับผัดไทย
สวัสดีค่ะ
นั่นน่ะตักไม่ทันอีกแล้วครับ มาอะไรมีแต่จิเมิดเนาะ <laughs> ครับ ผัดสดๆให้เห็นเลยครับ เนี่ยครับ น่ากินมาก รอมาทำให้ร้อนๆเลยครับ ฝั่งนี้จะเป็นด้านผักสดๆครับ เบ้ยดูว่า ขายดีครับพนักงาน
ลุงเย็นของฉัน100เด้อเดี๋ยวมาจ่าย
จ้าจ้า
ถ่ายรูปนี่นี่นี่
ครับถ่ายคลิปครับผมตาอีทพาเที่ยวครับ
เลยนี่
ตาอีทพาเที่ยวครับผม
เออมาเที่ยว
ครับ
ร้านพักกันนัดนี่
ครับ ร้านYouTube เดินนางเขาไปดูเด้อ
ชื่ออะไรนะ
ตาอีทพาเที่ยวเขาไปดูเลย
ตามช่องกันได้เด้อปากจ้า
นี่
แสงสุริยาเด้อ
นี่ แสงสุริยา นี่ครับวันนี้ตลาดนัดวันศุกร์ครับหนองหัวฟานนะครับผมมีโอกาสก็แวะมา เห็นยัง นี่ ฝั่งนี้จะเป็นด้าน gift shop จ้าสวัสดีจ้า เขาไปดูให้เด้งเด้อตาอีทพาเที่ยว เห็นยัง เขาไปดูใน YouTube กันนะ สินค้าเยอะแยะเลยครับผม วันศุกร์นะครับวันนี้ตลาดเราเยอะแยะ เสื้อผ้าอาภรณ์กระเป๋ารองเท้า ครับเลี้ยงเสร็จยัง
สวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้าโอ้เสื้อกันหนาวครับวันนี้อากาศเย็นๆน่าจะได้ขายเนาะ
ขายหนาวแล้ว
<laughs> หนาวใส่ปีใหม่พอดีแหละ เสื้อผ้าอาภรณ์ครับฝั่งนี้เยอะแยะเลยครับแฟชั่นสวยๆสวัสดีจ้า
ค่ะสวัสดีค่ะคุณลุง
ครับสวัสดีเลย นี่เจ๊ สมพร
มาเด้อเสื้อผ้างามๆเด้อจ้า
ครับ ครับเดี๋ยว
สวยๆเสื้อกันหนาวมีจ้า
ครับ บุญเหลือสโต <laughs> ดีครับ มานะครับวันศุกร์ครับตลาดนัด สินค้าราคาถูกครับผม จ้า ครับ